เพลี้ยแสนสวย ชื่อน่ารัก แต่กลับเป็นศัตรูตัวร้าย คือเพลี้ยไก่แจ้นั่นเอง ชาวสวนทุเรียนต่างหวาดกลัวกับเพลี้ยไก่แจ้ หรืออีกชื่อหนึ่ง บางคนก็เรียกว่าเพลี้ยไก่ฟ้า ศัตรูตัวร้ายของทุเรียนที่น่ากลัวอย่างมาก เพราะว่าถ้าหากว่าเพลี้ยไก่แจ้ลงดูดน้ำเลี้ยงที่ใบทุเรียนก็จะทำให้ทุเรียนเกิดความเสียหาย ไม่สามารถที่จะปรุงอาหารสังเคราะห์แสงได้ดี จึงทำให้การเจริญเติบโตไม่ดีนั่นเอง เดี๋ยววันนี้กล้วยจะพาไปรู้จักกับเพลี้ยไก่แจ้ ที่แสนสวยแต่น่ารังเกียจกันนะคะ
ถึงสาเหตุของทุเรียนใบเหลือง ใบเป็นจุด ใบหงิกงอ ใบไม่คลี่กลาง ต่อมาใบก็จะแห้งและร่วงหล่น นั่นก็เกิดมาจากเพลี้ยไก่แจ้ หรือว่าเพลี้ยไก่ฟ้านั่นเอง ซึ่งเป็นเพลี้ยแสนสวย แต่ว่าน่ากลัวมาก
ลักษณะทั่วไปของเพลี้ยไก่แจ้ระยะไข่ตัวเต็มวัยจะฝังเข้าในเนื้อเยื่อใบพืชทำให้เป็นวงสีเหลืองสีน้ำตาลตามใบเป็นกลุ่มๆ กลุ่มหนึ่งจะมี แปดถึงสิบสี่ ฟอง ตัวอ่อนขนาดยาวประมาณ สาม มิลลิเมตร จะเป็นปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวโดยเฉพาะด้านท้ายของตัวมีปุยสีขาวคล้ายกับหางไก่ เมื่อแมลงนี้ลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยจะมีสีน้ำตาลปนเขียว ขนาดยาวประมาณ ห้า มิลลิเมตร มีอายุอยู่ได้นานถึง หก เดือน ซึ่งเป็นระยะที่ยาวนานมากเลย เพราะฉะนั้นเพลี้ยไก่ฟ้าหรือเพลี้ยไก่แจ้จะทำลายทุเรียนในระยะใบอ่อน ตัวเต็มวัยของเขาก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนทุเรียนทำให้ใบเป็นจุดสีเหลือง ระยะวัยเพลี้ยไก่แจ้ที่ทำลายทุเรียนมากที่สุดก็คือในระยะตัวอ่อนนั่นเอง ฤดูการแพร่ระบาดของเพลี้ยไก่แจ้หรือว่าเพลี้ยไก่ฟ้า ก็คือระหว่างเดือนมิถุนาถึงเดือนพฤศจิกา และระยะที่ควรระมัดระวังมากที่สุดก็คือเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาคม และก็กลางเดือนสิงหาถึงกลางเดือนกันยายน ยาที่ควรจะใช้สำหรับการป้องกันและรักษาเพลี้ยไก่แจ้ ก็คือ ยาที่ใช้ได้ทั้งเพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ และเพลี้ยจักจั่นฝอย ซึ่งเป็นยากลุ่มเดียวกันนั่นเอง และนอกจากเพื่อนๆจะสามารถใช้ยาเคมีในการกำจัดเพลี้ยไก่แจ้ โดยยาแต่ละกลุ่มก็จะสามารถใช้ได้เพียงสามครั้งเท่านั้น และเพื่อนๆก็จะต้องเปลี่ยนกลุ่มหลังจากที่ใช้ยาเคมีครบสามครั้งแล้วในแต่ละกลุ่มนั่นเอง แล้วก็ให้เพื่อนๆเวียนจนกว่าจะครบสี่กลุ่ม และก็กลับมาใช้กลุ่มเดิมได้อีก ตัวอย่างเช่น ถ้าหากวันนี้เพื่อนๆใช้ยากลุ่มสี่ ครบสามครั้ง เพื่อนๆก็จะต้องทิ้งยากลุ่มสี่ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้กลุ่มสาม สามครั้ง หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปใช้กลุ่มหนึ่งอีกสามครั้ง เมื่อใช้กลุ่มหนึ่งครบสามครั้ง เพื่อนๆก็ควรจะเปลี่ยนและถ้าหากเพื่อนๆอยากทราบว่า ยากลุ่มไหน หรือว่ายาชื่ออะไรที่จะสามารถ ใช้รักษา เพลี้ยไก่แจ้ ครูจะใส่ตารางกลุ่มยา ไว้ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆสามารถที่จะจด ชื่อหรือแคปหน้าจอเอาไปไว้ในโทรศัพท์ของเพื่อนๆ แล้วเมื่อเวลาที่ จะไปซื้อยา ก็ให้ นำชื่อยา ที่เพื่อนๆเก็บไว้นี้ไปบอกที่ร้านขายยาได้เลย แล้วก็ให้เพื่อนๆจำไว้ว่ายากลุ่มไหนที่เคยใช้ไปแล้วครั้งต่อไปที่ เกิดมีเพลี้ยไก่แจ้เพื่อนๆก็จะสามารถเลือกกลุ่มยากลุ่มใหม่ได้เลยนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่อยากให้มีปัญหาในเรื่องของการดื้อยา หรือ เกิดความไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเพื่อนๆและครอบครัว และก็ไม่อยากให้เสี่ยงอันตรายกับการเสียชีวิตก่อนที่ จะร่ำรวยจากการขายทุเรียน เพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีป้องกัน และรักษาแบบใช้จุลินทรีย์หรืออินทรีย์ก็ได้ครูจะยกตัวอย่างให้ ถ้าหากเพื่อนๆจะใช้เป็นจุลินทรีย์ ก็คือบิวเรีย หรือบิวเรียผสมเมทาไลเซียมนั่นเอง ซึ่งจะเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อรา และสามารถที่จะทำลาย เพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่นฝอย และแมลงปากดูด และแมลงปากกัด มากมายหลายชนิดนั่นเอง ซึ่งเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายใดๆนั่นเอง ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม และกดเห็นโพสต์ก่อน กดติดดาว กดรับแจ้งเตือนทั้งหมด กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับข้อมูลดีๆ จากเพจครูอ้อยรู้รอบตอบโจทย์ทุเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะ